สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์ไอก้าซ่าโหมดแมทนะคะ ตอนนี้นะคะไอก้าเริ่มเกมมาค่ะมองเพื่อนค่ะ แล้วก็จัดการผูกเชือกรองเท้านะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ จู่ๆก็มีเสียงเพลงดังขึ้นนะคะทำให้ไอก้านะคะต้องวิ่งหนีค่ะ เนื่องจากเจอลาบูบูค่ะ ซึ่งกฎการจุกลาบูบูนะคะ ก็คือห้ามโดนสีทั้ง3สีของมันนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะไอ้ก้าของเรานะคะโดนแล้วค่ะสีแดงสีดำ นอกจากนี้นะคะ สีแดงยังมีติดใบ้ด้วยค่ะทำให้ตอนนี้ไอ้ก้าไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะคะ ซึ่ง skill มันก็มีแค่ลูกาจูช็อตไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ไอ้ก้าก็เลยยืนนิ่งนะคะ ปล่อยให้เขาตีจนเจ็บไปได้แบบงงๆนะคะ ตอนนี้ช็อตไปไม่โดนค่ะ เพราะว่าลาบูบูก็ยังสามารถเดินวนมาตีเราได้ ซึ่งร่างเงาร่างจริงไม่รู้ค่ะร่างไหนเป็นร่างไหน จุกลาบูบูเป็นครั้งแรกค่ะ เอาละค่ะ วิ่งวนไปอย่างสนุกสนาน จริงๆก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ก็วิ่งวนอยู่แถวนี้แหละค่ะ เพราะว่ารู้ค่ะว่าเพื่อนนะคะ น่าจะปั่นไฟอยู่นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้ โอเค เราก็วิ่งวนไปเรื่อยๆ อย่างมีความสุขสนุกสนานค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยสนุกสนานเท่าไหร่ค่ะ พยายามวิ่งอ้อมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาแพ้การฉีกระยะไหม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งจูครั้งแรก จูเป็นครั้งแรก แต่ว่าไอ้ก้าของเรานะคะ ก็ยังคงวิ่งต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนค่ะ แล้วก็โดนร่างหลอกนะคะ ตีไปค่ะ ล้มระเนระนาดลงบนเก้าอี้อย่างเศร้าสร้อยสลด เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่วิ่งมาช่วยนะคะ วิ่งมาแต่ไกลมากเลยค่ะ ก็คือแม่มดสาวของเรานั่นเอง ซึ่งได้รับการปรับมาใหม่นะคะ ก็คือจะมี stack เริ่มต้นอยู่ที่1 stack ทันที เนาะ โอเค โดนตีแล้วตีไม่หยุด ไอ้ก้าหมุนไปไหน หมุนกลับไปดูเพื่อนหน่อย นะคะ แล้วก็ไฟวิวอย่างเซียนค่ะ โคตรเก่ง โคตรเท่นะคะ และไอ้ก้าก็ได้โอกาสกระโดดหน้าต่างสปรินต์ค่ะ วิ่งหนีไปอย่างสวยงาม วนกลับไปเล่นจุกๆที่เดิมนะคะ เพราะลาบูบูยังไม่ได้พังไม้ค่ะ โอเค ก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ตั้งใจจะวิ่งไปตรงนู้นค่ะ ตรงที่สามารถวนได้ค่ะ และมีที่กว้างพอที่จะสามารถหลบหลีกวงสีของลาบูบูได้ โอเค วิ่งไปค่ะ เรามีสปรินต์ค่ะ เราอย่าไปกลัว เพื่อนเราก็ส่งจดหมายมาให้นะคะ บุรุษไปรษณีย์นะคะ ได้รับความสำเร็จจัดส่งด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเพื่อนวิ่งมาสมทบนิดหน่อยค่ะ มาแอบส่องแอบบงให้นิดนึง โอเค แล้วเราก็ตั้งใจว่าจะวิ่งไปที่สุสานนะคะ เพื่อหาที่หลอกล่อหยอกล้อกับลาบูบูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคงจะต้องใช้สปรินต์ในการวิ่งไปค่ะ ซึ่งก็มองเห็นแล้วนะคะว่ามีเพื่อนกำลังปั่นอยู่ค่ะ ซึ่งในใจนะคะก็ได้แต่ร้องขอโทษนะคะที่วิ่งผ่านมาทางนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากวิ่งต่อไปค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะลาบูบูก็ยังคงตามอย่างไม่ลดละ ไอ้กาก็เปไม้อย่างไม่ลดละเช่นเดียวกัน ซึ่งระยะนี้นะคะลาบูบูเองก็เซียนเหมือนกันค่ะปาสีดำมานะคะ โดนล้มไปทันทีค่ะทำให้ไอ้ก้านะคะต้องนั่งไปเฟสที่2นะคะตอนนี้นะคะมองเห็นหลุมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งดูจากเปอร์เซ็นต์เครื่องนะคะ ก็เป็นสัญญาณค่ะว่าเราจะสามารถจุดสีได้อย่างแน่นอนถ้าการช่วยเหลือในครั้งนี้ไม่ผิดพลาดนะคะ แล้วก็แม่มดสาวที่ถูกมองเห็นนะคะ ตอนนี้ก็ พยายามวิ่งมาช่วยค่ะ แล้วก็รวมทั้งบุรุษไปรษณีย์ที่เพิ่งจุดเครื่องกลางโบสถ์เสร็จนะคะ ก็วิ่งตามมาสมทบเพื่อที่จะช่วยกัน บล็อกลาบูบูด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะไอ้ก้าหลุดออกมาเป็นครั้งที่2ค่ะ พร้อมกับเครื่องเข้ารหัสที่เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ก้าวิ่งฉีกไม่มองหลังไม่มองเพื่อนไม่มองอะไรทั้งนั้นค่ะ หวังว่าตัวเองจะเอาตัวรอดได้เป็นยอดดีก็พอ โอเคแล้วไอ้ก้าก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนเจ็บ เท่ากับเครื่องจุดค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ก้าก็เลยสามารถวิ่งฉีกไปลาบูบูยังตาม เพราะฉะนั้นไอ้ก้าวิ่งเล่นแถวหลุม โอเค เข้าจุดจูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วิ่งวนกระโดดไม้ไปเรื่อยๆค่ะ ไอ้ก้านะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยุงลายหรือจิงโจ้นะคะตอนนี้ แต่ว่าก็กระโดดไปเรื่อยค่ะ เฮ้ย แล้วก็นะคะ บุรุษไปรษณีย์นะคะ ได้ส่งเห็นหลุมมาให้ค่ะ ซึ่ง ไม่ได้จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าเห็นหลุมตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไอ้กาได้ส่งบอกทางลับอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่รู้ความก็วิ่งออกประตูไปเลยทันที แล้วไอ้กาก็วิ่งลงสู่หลุมอย่างงดงาม นี่แหละค่ะทุกคน การจุกลาบูบูครั้งแรกของเรา โคตรเก่ง